เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ยังไงทุกคน
Say
Yeah เธอน่ะเคยรายงานกันทั้งวัน ทำอะไรก็เล่าให้ฉันฟัง ถ้าฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงจังเธอก็ตอบคิดถึงจังคุยกันงุ้งงิ้งจะมุ้งมิ้ง yeah
เราก็คุยกันมาอยู่ดีๆและไม่รู้ยังไงตอนนี้เขาบอกให้รอ17นาทีเนี่ยต้องรอมานานเป็นปี yeah
ทำไรอยู่ครับคือที่ทักเธอตอนบ่ายรอไปอยู่ยาวใหม่ที่ตอนกูไหน
ทักไปเท่าไรก็
ไม่ตอบถามอะไรก็ไม่บอกให้อย่างนี้มันได้หรอ
เพราะไง
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยิ่งกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้จะขอไม่ดีหรือเปล่า ช่วยกันมาตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง เธอหายไปไหนไม่บอกไม่ค่อยจะตอบเลย what's the matter
เป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่าแล้ว what's the matter
ไม่รู้ว่าเธอไม่ว่างหรือว่ามีใครที่อยู่ข้างๆเธอ
รู้ไหมมีคนที่คิดมาก I'm gonna die โอ้เธอไม่รู้หรือว่าเธอไม่ได้ with me แค่ฉันเองที่ miss you so
ทำไรอยู่ครับคือที่ทักเธอตอนบ่ายว่าไง
เราไปอยู่ยาวมาอีกทีตอนคุณไหน
ทักเท่าไรก็ไม่ตอบถามเท่าไรก็ไม่บอกให้อย่างนี้มันได้หรอ
ไม่รักแล้วหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยิ่งกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้จะขอไม่ดีรู้เปล่า
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
แชทเรามันช่างนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว
อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบ
ยิ่งกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอก
จะทำอย่างนี้จะขอไม่ดีรู้เปล่า
ไปเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ปล่อยให้ ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้จะขอไม่ดีรู้เปล่า
เอาช่วยกันท่อนนี้ว่า
ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงตึงตึงตึง
ตึง
เนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงตึงตึงตึง สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
โอ้ย
ไม่ได้โชว์ด้วยกันมาสักพักเลยนะเนี่ย
ใช่
โหแต่ว่าวันนี้ยังมีอีกหลายโชว์
มีอีกหลายโชว์คิดถึงเหมือนกันเนาะ สนุกมากๆเลยนะครับ
เมื่อวานน้องเรามาเราไม่ได้มาเจอน้องเราเลย
ใช่
แต่น้องเขามากับไอ้นี่ไงเมื่อวานเขามีมากับไลแคนใช่ไหม มีไดมอนด์ไลแคนมีพี่เบนซ์จะก็ใจสั่นแล้วก็มาตึกตึก คิดดีไม่ได้เลย โอเคครับอัพโหลดเอ้ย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 
ตอนนี้เขาก็แบบขยันมีเพลงแบบว่าออกมากันเยอะมากเหมือนกันเนาะ
ใช่
เฮ้ยแล้วของคุณน่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
แล้วของคุณล่ะ
ของผมเหรอ ใกล้แล้วเหมือนกัน
อ๋อกำลังเริ่มแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วอ่ะแต่ว่าเรามาฟังเพลง original ของเราดีกว่า เพลงแรกเพลงเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตของผมเอง
ขอเสียงให้ออฟโรดด้วยครับ
ไหนทุกคนสัญญาผมหน่อยได้ไหมถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยได้ไหมครับ โอเคนั้นมาร้องด้วยกันเลยนะคะกับเพลงง่ายๆครับผม เฮ้ ยังไงทุกคนไป ก็เคยได้ยินใครใครเขาพูดกันใจความสำคัญของคำว่าความรักเป็นเรื่องยากเกินเข้าใจรักคืออะไร ไม่มีใครตอบได้เลย ทุกครั้งที่เจออะไรคล้ายๆกันกับสิ่งที่ฉันเรียกมันว่าความรัก ก็จะยากเกินเข้าใจรักคืออะไรยิ่งตามหาเหมือนยิ่งห่างไกล แต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป มา ก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย เก่งมากทุกคน ทำไมไม่รู้โชคดีขนาดนั้น ที่วันนี้ฉันมีเธออยู่ตรงนี้ เชื่อในรักที่ฉันมีเพราะเธอคนดีขอบคุณที่จับมือฉันอยู่ทุกที แต่วันนี้ที่ฉันได้เจอเธอ ที่เคยคิดว่ารักมันยากมาเสมอเธอนี่ไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไปช่วยกันทุกคนมาก็กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจบ้าง ทำไมคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย โอ้ ก็รักไม่ยากเลยโอ้ กลายเป็นรักง่ายๆแค่ได้รักเธอจะมาเป็นเรื่องง่ายๆที่ฉันไม่เคยเจอ ก็เพราะเป็นเธอจึงได้รู้ได้เข้าใจ เมื่อเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลยมา ตัวฉันเองก็เพิ่งจะเข้าใจตอนที่เธอเข้ามาอยู่ตรงนี้ไงมาทำให้ทุกวันมันพิเศษจนฉันไม่อาจปฏิเสธก็เพราะเธอที่เป็นเธอมาเจอกับคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย ขอบคุณครับ
ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ว่าฉันต้องกลั้นใจเท่าไหร ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปล ว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวัน เป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาไป พลาทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。全心全意爱你。ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวัน เป็นได้ไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาไป พลาทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ถ้าวันหนึ่งจะได้รู้ ที่ฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปลืมเก็บรักไว้ข้างใน เธออย่ากอดอย่าเลยได้ไหม เป็นไรไหม ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลา ไป พลาทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว ถือสาได้ไหม ถ้าสายตามัน บอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。全心全意爱你。
โอ้โห โอ้โห
คือ
หูผมเป็นสีทองเลยอะ
เป็นความรู้สึกของพี่หยางเขาอะครับ
เออ
ก็ยังคงจำความนั้นได้ดีนะฮะใครดูรักไม่รู้ภาษาบ้างไหมฮะ คิดถึงย้อนกลับไปดูกันได้ Love in Translation
ใช่ เขามีความรู้สึกของพี่หยางมาแล้ว ผมก็มีความรู้สึกของน้องภูมิใจด้วยเหมือนกัน ก็เขาบอกว่าถ้าเจอพี่หยางเนี่ยมาเจอคนนี้ใช่เขาก็รักไม่ยากเลยไง น
อยากี่รู้เหมือนกันว่าถ้าน้องภูมิใจเนี่ยเจอกับพี่ซานจะเป็นยังไง
โอ้โห ผมว่าพี่ซานน่าจะเหนื่อย
ใช่ไหม
จริง
วีว่าหนักแล้วนะ
อุ๊ย ทำไม
หมายถึงสำหรับซาน
อ๋อมาถือว่าตัวใหญ่แบบว่าหนักเกินอุ้มไม่ไหวเลยใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่า alert alert energy energy ล้นล้นอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็คือล้นคนละแบบ
ใช่แต่
วิ
คิดถึงพี่หยางกับน้องภูมิใจเหมือนกันนะ
เออคิดถึงแบบ2 ปีแล้วนะทุกคนใช่ไหม เร็วเร็วมากเลยนะ ก็
ใครคิดถึง Love in Translation บ้างครับ
จริงๆ Love in Translation ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเราหลายๆอย่าง
ใช
ไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบว่าเดี่ยวพวกเราครั้งแรกแล้วเราก็มีเพลงคู่ของเราด้วย
่ ใช่ มีเพลงคู่ด้วย
เออ
เพลงชื่อว่าอะไรฮะ ใช่ซึ่งวันนี้ไม่ได้ร้องนะครับ
ใช่เราแค่เกริ่นไว้เฉย
เกินเฉยๆล้อเล่นครับมีครับวันนี้
ๆครับ
อยากฟังไหมครับ ถ้าอยากฟังไปฟังกันเลยฮะ
ไหนพี่อยาก ลองจีบน้องภูมิใจหน่อยได้ไหมครับ อ่ะมา
ไม่เคยเข้าใจทำไมที่เกิดในใจฉัน
ติดเคยคนนี้
แค่รู้ทุกวันอะไรนะ
เข้ามาทำให้ใจที่อยู่ดีๆก็มาวุ่นวาย
พี่แกล้งให้หนูร้องฮะแววตาของเธอที่ทำฉันเผลอและหวั่นไหว บ้างไหม
มา ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ
แต่ที่
รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี
ว่าไง
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้
รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ
ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน ไม่ค่อยเข้าใจอะไรที่เกิดในใจฉัน
เกิดในใจฉัน
แค่รู้ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาก็คิดถึงเธอก็ใคร
แววตาของเธอที่ทำฉันเผลอและหวั่นไหว มีใครบ้างไหมช่วยบอกได้ไหมว่าฉันเป็นอะไร
ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ
แต่ที่รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้
รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ
ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
เธอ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 
โอ้ ก็รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน อยู่ไหนพี่เห็นเจอปะ
พี่ไปอยู่ข้างล่างนะวี
หรอ ข้างล่างไหนพี่ ผม
ได้เลยวี <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เฮ้ยจบกันไปแล้วนะครับผมเพลงรักไม่รู้ภาษานะครับผมใครที่ ยังไม่เคยดูหรือว่ายังไม่เคยฟังก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้
ใช่ครับก็สามารถดูได้ใน
วันดี
วันดีใช่เลยครับ
ครับผม
บ้านเราเองนะแล้วก็ True ID ด้วย
ใช่ พูดถึงเราย้อนกลับไปแล้วเราขอย้อนกลับไปอีกก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยกัน
ใช่เราเคยเป็นบอยแบนด์กันมาก่อนนะฮะ
เอ้ย
ไม่เอาจริงว่าณวันหนึ่งอ่ะในอนาคตอ่ะ แล้วเราพูดว่าเราเคยเป็นบอยแบนด์มาก่อนอ่ะ มันเริ่มรู้สึกแบบมีอายุแล้วเนาะ
จริงเหรอนี่เราพวกเราแก่กันแล้วยังครับ
ยังเขาไม่ยอมตอบหรอกเพราะว่าเราโตขึ้นไปด้วยกันเรื่อยๆไง
เขาก็บอกว่าเอ้ยกล้าพูดแต่ดูแม่ด้วยลูก
ไม่แต่เขาจะบอกว่าวัยรุ่นไม่วัยรุ่นสมัยนี้อยู่ที่ใจแล้วเดี๋ยวนี้เขาขยับเจนอายุไปแล้วไม่ว่าจะเจนไหนก็สามารถช็อปได้ที่
ช็อปได้ที่ TikTok Shop นะครับผมยิ่งตอนนี้เขามี 11 11 ลดอลังแห่งปีเขาแจกโค้ดลดกว่าพันล้านใบ
ใช่
ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 11 พฤศจิกายนนี้นะครับผมแจกเยอะมากๆเลย
และโค้ดเราก็ใส่ได้ด้วยนะครับผม
ครับผมกับโค้ดที่มีชื่อว่า TikTok Shop 11 11 X อูโรด
TikTok Shop 11 11 X อูโรส
อุ้ย นี่คือเราสคริปต์เราก็แม่นนะ
จริง
เฮ้ยจริงๆก็หลายรอบได้นะเนี่ย
งานไหนจ้างเราไปก็คุ้ม
จ้างได้นี่คือร้องเพลงเอาจริงๆนะขนาดไมค์เนี่ยเสียงยังดีขนาดนี้
โอ้โห
โอ้แล้วทำไมตัวใหม่มาเนี่ยมันจะเสียงดีขนาดไหน
ผมอยากดูน้องออฟโรดแสดงแล้วไมค์ออฟโรดด้วย
จริงๆอยากเอาน้องออกมาใช้เหมือนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้น่าจะได้แล้วมั้งครับ เฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวโอ้ธันวาเนี่ยพฤศจิกาปลายพฤศจิกาธันวาโอ้โหก็ ทำงานได้เต็มๆเลยไปกับพี่อู๋ด้วยนะ
จริง จริงครับ แต่ว่าพูดถึงความคิดถึงแล้ว
ครับ
จะขาดเพลงนี้ไปไม่ได้ฮะ
ไปเราขอไปยืนตรงนี้หน่อยนะกันครับผมจะได้อยู่ตรงกลางใจของทุกคน
เพลงสุดท้ายเพลงนี้ใครร้องได้ร้องไปด้วยกันเลยครับผม
จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Last kiss last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมาย Oh yeah this is love Last kiss last kiss
ในใจฉันมีอะไรมากมาย This is love อยากจะพูดให้เห็นหัวใจที่ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ แต่ไม่รู้จะเทียบยังไง
I guess it's something like this. ถ้าเธอลองดูดาวทุกดวงรวมกับจักรวาลนี้ไง คงใกล้เคียงความรักในใจ
น้อยไป เวลามันไม่น้อยไป ไม่พอให้ฉันสนใจ ให้เธอ
จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดให้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอด
I'ma let you know
เธอนั้นเป็นเหมือนโลกทั้งใบ ตอนนี้เธอน่ะยิ้มรู้ไหมว่ามันน่ารักดี ฉันขอเวลา I just for a while ให้ฉัน tell everything I do everything ทุกวันที่ the time go now
แค่ได้เห็นหน้าเธอนี่มันก็โคตรดี ตอนไม่ได้อยู่กับเธอยังคิดถึงทุกที
ช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับมา
น้อยไป
เวลามันมีน้อยไป
ไม่พอให้ฉันส่งใจ ให้เธอ
เธอก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องคอยนานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมี
ให้เธอรู้ถึงรักที่มี
เธอจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
No.
If this is the last time
Oh, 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 oh. มันน้อยไปเวลามันไม่น้อยไปไม่พอให้ฉันส่งใจ ให้เธอ
จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน
อยากให้เธอได้เห็นหัวใจ
จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน
ฉันไม่นานแค่ไหนกัน
จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมาย Oh yeah this is love ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
กรี๊ดมาจากกรี๊ดมาเอกมาเอก ขอเสียงกรี๊ดได้กับต้าห์อู๋ออฟโรด สุดๆ เวอร์มากปังมาก เลิศมาก หล่อไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รักไหม ทั้งหล่อทั้งรักสุดๆเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ เด็กๆจ๋าเชิญมาตรงนี้กับเราเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยสุดยอดมากๆจริง ๆ นะครับ เต็มที่ หายคิดถึงทุกคนไหมจ๊ะ
ยังไม่หายเลยครับ โอ้ร้องเพลงนี้แล้ว คิดถึงเนาะ
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มัน่เกิดอะไรขึ้นมันมีเหมือนจะมีน้ำตาเลยอะออฟโรดเกิดอะไรขึ้น
ใช
มันคิดถึงบรรยากาศตอนนั้นคิดถึงแบบเพลงเนื้อหาเพลงมันดีมากๆคิดถึงช่วงชีวิตที่เราได้เติบโตมาด้วยกันเพื่อนๆตอนนี้ก็แยกย้ายไปเติบโตทุกคน
ครับ จ้ะ
แล้วก็ นั่นแหละเหมือนที่ผมได้เห็นเป็นต่อไปประกวดตอนนี้
ครับ
ก็คือ
ภูมิใจนะ
ฝากไปเชียร์เป็นต่อด้วยนะครับ เดมอนก็ออกเพลงมาก็จึ้งอีก
ใช่จึงเลย
ส่วนพี่เจลนี้ก็คือไม่ต้องบอกเก่งมากๆความสามารถนั่นแหละครับนึกถึงบรรยากาศนึกถึงทุกอย่างนึกถึง
สุดปัง
stage ด้วย
ครับ จ้ะต้าอู่เป็นไงบ้างร้องเพลงเมื่อกี้ไป I love you
I love you too.
I love you too.
too
ก็ไม่เชื่อนะว่าเพลง Last Kiss จริงๆมันเป็นเราตั้งต้นด้วยเพลงรัก ว่าถ้าจูบสักใครสักคนหนึ่งเนี่ยอยากจะจูบเธอให้นานสักแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย โหแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ทำให้นึกถึงทุกคนได้อยู่ตลอดเนาะแล้วก็วันนี้แบบว่ามันเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราก็ จริงๆเพลงนี้เราก็อยากจะมอบความรักให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยเราไม่รู้ว่าแต่ละคนทุกวันนี้ที่เป็นแฟนคลับเราเขาจะแบบว่ายังอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเราแค่ไหนแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าเรารักทุกคนมากแค่ไหนเราก็จะรักทุกคนเหมือน Last Kiss ของพวกเราเลย
ออฟโรดแล้วครับมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมเพราะว่าติดตามกันมาตั้งแต่ day one เลยบางคนวันนี้ยังรักกันอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิม
ครับก็ผมร้องเพลงเก่งขึ้นไหมครับ
เก่ง วู้ วู้
เพราะว่า คือ ผมก็นั่นแหละอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าวันนี้เราได้มาร้องเพลงนี้ตอนแรกเราก็ร้องกัน5คนแต่พอมาร้องกัน2คนแบบว่า ก็ค่อนข้างประหม่าก็อยู่กับหลัง stage กับพี่อู๋ก็แบบพี่อู๋ผมมาซ้อมกันผมจะร้องได้ไหมจะทำได้ไหมหรือว่าแบบจะ แบบเต้นโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้แบบพอผมได้ทำแล้วปล่อยใจอ่ะ แล้วทุกคนได้ร้องตามที่ผมถอดเอียร์ออกมา คือแค่นี้เลยครับมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคือมันมีความสุขมากๆครับเพลงมันมีพลังของมันอยู่แล้ว
ก็เราเป็นศิลปินแล้ว
เก่งไหมครับเก่งไหมเก่งมากๆทั้งคู่เลยนะครับต้องบอกเลยนะนอกจากเด็กๆจะภูมิใจแล้วเนี่ยพี่อ๋องเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนตรงนี้ภูมิใจในตัวทั้งสองคนมากๆจริงไหมครับ ขอเสียงดังๆใครกับต้าห์อู๋ออฟโรด เอาล่ะเด็กๆจ๋าก่อนจากกันวันนี้เนี่ยฝากถึงแคมเปญของเรารวมถึงผลงานของทั้งคู่หน่อยดีกว่าครับ
ครับ ครับผมก็วันนี้ก็ฝากแคมเปญนะครับผม 11 11 TikTok Shop 11 11 ลดอลังแห่งปีนะครับผมเขามีแจกคูปองกว่าพันล้านใบยังไงก็ไปช็อปกันได้นะครับใน TikTok Shop เลยนะครับ
ครับผมก็ลดตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันที่ 11 นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจัดแคมเปญมานะครับเป็นของวันนี้เป็นวันที่
ใช่
2 แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะลองใส่คูปองไปดูนะครับผม TikTok Shop 11 11 X
X อูโรดครับ
อูรถ
นี
ใช่
ก็จริงๆ TikTok เนี่ยก็อยู่กับพวกเราทั้งสองคนมาตั้งนานนะครับผมก็นั่นแหละยังไงก็ไปสนับสนุน TikTok กันได้นะครับ
ใช่แล้วก็ขอบคุณ TikTok ที่เชิญพวกเรามาวันนี้ด้วยนะสุดท้ายก็ปีหน้า
ใช่ ครับ
นะครับ ก็จะเจอทันกับพีมแล้วนะฮะ
ไหนมีใครอยากดูแล้วหรือยัง
อยากแล้ว
โอเคตัวผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้ launch โปรเจกต์นี้ไป แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวปลายปีนี้อาจจะมีอะไรแบบให้สนุกๆ กับทุกคนอีกหลาย ๆ งานหลาย ๆ ที่ แต่ว่ายังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมโปรเจกต์ปีหน้าครับ The Wicked Game นะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับกับงานของเราครับ TikTok Shop 11 11 ลดอลังแห่งปี เราแจกคูปองกัน 1,000 ล้านใบ
ว้
ครับ
ลดสูงสุด 90% นะครับ
าว
ที่สำคัญส่งฟรีขั้นต่ำ0 บาทกันด้วยยังไงอย่าลืมแฮชแท็กของเราวันนี้ TikTok Shop 11 11 Day 2 แล้วก็ TikTok Shop 11 11 X ต้าห์อู๋ออฟโรด และอีกหนึ่งอันสุดท้าย TikTok Shop 11 11 X อูโรดนั่นเองนะครับ3แฮชแท็กด้วยกันเชื่อว่าวันนี้ทุกคนสนุกสนานแน่นอน ขอเสียงดังๆส่งท้ายให้กับต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
ครับขอบคุณทุกคนมากนะคร
ขอบคุณครัับ
บกลับบ้านกันดีนะ
ขอถ่ายรูป
เดี๋ยวขอเซล
อย่าทำขอถ่าย
กับแฟนคลับด้วยนะ
ฟี่หน่อยหนึ่งรูปนะครับ
รูป